ก่อนเข้าไปดูคลิปนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ กด Subscribe ให้พี่ด้วยนะครับ โอเค ไปดูกันเลย
โอเคนะครับ ก็วันนี้ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ อยู่กับ Bee Swarm เหมือนเดิมนะ เราเปลี่ยนไปหรือยังวะก็ยังไม่ได้เปลี่ยนเนาะเพราะว่าพี่แอบซุ่มไปเล่นโจโจ้อยู่พักหนึ่งนะครับ พอดีมีน้องในดิสชวนไปเล่นนะครับ ก็ค่อนข้างจะสุ่ม stand ยากเหลือเกินนะครับก็ตอนนี้นะฮะตอนแรกอ่ะพี่กะจะเก็บเงินไว้ซื้อ ตัวรังผึ้งนะครับ อีก2ช่องสุดท้ายนะครับ แต่ว่ามันเยอะเหลือเกินเลยนะครับ ก็ตอนเนี้ยพี่นะครับมีคนมันมาบัฟพี่ <laughs> ว่า ตัว Star Amulet เนี่ยของพี่มันเป็น passive เดียวเนาะทีนี้มันมีไอ้น้องในดิสนะครับ มันบอกว่าเฮ้ยของมันมี2อันด้วยเท่กว่าอะไรประมาณนี้นะฮะอันนี้เดี๋ยวพี่จะมาสุ่มนะครับ <laughs> มาสุ่ม passive คู่แล้วกันเนาะเงื่อนไขก็คือต้องเอา Pop Star ไว้นะครับ เพราะว่าพี่จะเล่นเป็นผึ้งโซนสีน้ำเงินนะส่วนใหญ่นะครับ แล้วก็เดี๋ยวสักพักหนึ่งนี่น่าจะแปลงรังเป็นผึ้งสีน้ำเงินเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าถ้ายังไม่ทำ quest เท่าไหร่เนี่ยก็เน้นเก็บเงินอย่างเดียวนะครับโอเค ก็เดี๋ยวไปสุ่มกันเลยเนาะโอเคเอ้ยเราไม่ต้องเปิดผึ้งก็สุ่มได้มั้งเนาะเดี๋ยวลองดูนะครับโอเคนะครับ เราก็มาถึงStar Hall ของเราแล้วนะฮะ <laughs> แล้วก็ดิ่งไปที่อันสุดท้ายเลยนะครับครับ ในการสุ่มแต่ละครั้งนี่ก็จะใช้ประมาณ10,000 honey นะครับ ของพี่มีอยู่ 300,000 ตอนนี้ก็น่าจะได้ประมาณ 30 ครั้งนะครับ มันต้องออกมั่งนะฮะก็คือถ้าไม่ได้ดีกว่าเดิมอะไรเนี่ยเราก็น่าจะไม่เอาเนาะน่าจะข้ามไปนะครับ ไม่พูดพร่ำทำเพลงเนาะกดเลยนะครับ100,000นะฮะปึ้ง นะฮะอันนี้นะฮะได้เป็นตัว Passive Scorching Star นะครับ Scorching Star อันนี้น่าจะเป็นตัวที่ใช้กำดอบเนาะที่ใช้ลากดาวหรือเปล่าก็ไม่รู้นะไม่แน่ใจนะครับไม่เอาอะสุ่มใหม่เลยนะครับแต่มันก็บวกอันอื่นเยอะอยู่นะไม่เอาเราจะเอา skill คู่เท่านั้นนะครับ Gummy Star นะฮะ จริงๆอยากได้อันนี้นะอ๋อพี่มีแล้วนี่หว่า Instant Conversion นะฮะไปเรื่อยไปเรื่อยไปเรื่อย Pop Star Saw <laughs> ทำไมไม่มาเลยวะผมเท่าไหร่เนี่ยโอ้โห20แล้วนะอันนี้นะครับอันนี้นะได้แล้ว passive คู่นะครับก็นะครับก็จะมี Pop Star นะครับ Pop Star อย่างที่พี่อยากได้นะครับ แล้วก็ Instant Convert นะครับของพี่ยังมาอยู่นะครับ แต่ว่ามันเหลือแค่ 11% นะครับไล่ตั้งแต่บนเลยนะ คูณ 2.5 capacity นะครับ ก็คือกับไอช่องเก็บของกระเป๋าของเรานั่นเองนะฮะ แล้วก็บวก 64% นะครับ Bee Pollen นะฮะ แล้วก็บวก 6% B ability rate นะครับ แล้วก็คูณ 1.06 convert rate นะครับ อันเก่าเท่าไหร่วะอันนี้ 1.12 นะครับ อาจจะคูณน้อยกว่านะครับ แล้วก็บวก10% instant conversion นะครับ อันเก่าเนี่ยเป็น 11% นะครับนะฮะ แล้วก็บวกนะฮะ 56% white pollen นะฮะ แล้วก็เพิ่มมานะครับเป็น star shower นะครับ star shower นะครับ เป็นฝนดาวตกปะประมาณนี้นะ แล้วก็มี pop star เหมือนเดิมนะครับ ตามนี้นะครับ ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ หมดไปประมาณ100,000 30,000 honey นะฮะเอาเรื่องนะเอาเรื่อง <laughs> เอาเรื่องนะก็น่าจะประมาณนี้นะคลิปนี้ขอสั้นๆแล้วกันเป็นการสุ่มนะเผาผลาญ honey เล่นนะครับ <laughs> โอเคนะมันเพิ่มนะครับมันไม่ใช่ว่าไปทดแทนอันใดอันหนึ่งนะอันนี้คือเพิ่มนะกด keep เฉยเลยไง นะครับกดอันนี้นะครับ replace ปึ้งเย่ดิเย่ดิครับอันนี้เราก็จะมีตัว Star Shower เพิ่มมานะครับ Star Shower นะฮะ Passive น่าจะเป็นการ ทุกๆ50 บูทเนี่ยแล้วทุกๆการเก็บ50บูทนะครับจะปล่อยเป็นฝนดาวตกลงมาเนาะประมาณนี้ปะ น่าจะใช่นะครับถ้าใครอยากรู้เพิ่มเติมอะไรก็ไปหาวิกิพีเดียเอานะฮะอันนี้พี่ก็ยังไม่รู้เท่าไหร่นะครับขี้เกียจหาข้อมูลด้วย <laughs> โอเคก็สำหรับวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับขอตัวลาไปก่อนนะโอเคนะครับบ๊ายบาย